One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะขออนุญาตนะคะ ใช้ตรงนี้เป็นสะพานบุญก่อนที่จะไปดูดวงนะคะในเดือนเมษายนว่าความรักประจำเดือนเมษายนของทั้ง 12 ราศีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง จิ๊บขออนุญาตเป็นสะพานบุญสำหรับคนที่ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากทำบุญกับสิ่งอื่นบ้าง นอกเหนือจากทำบุญกับวัดนะคะ วันนี้จิ๊บก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ไปรู้จักโรงเรียนนี่เดี๋ยวขึ้นให้ดูโรงเรียนบ้านแก่งหว้าแก่งไฮนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะอำเภอนครไทย ซึ่งอำเภอนครไทยเนี่ยจะอยู่บนเขานิดนึงนะคะอำเภอวังทองเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าเป็นตีนเขา และอำเภอนครไทยเนี่ยอยู่บนเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนเนี้ยนะคะเป็นโรงเรียนของโรงเรียนประถมค่ะ ซึ่งก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ รองผอ.นะคะ ซึ่งรองผอ.บอกว่าเงินที่บริจาคเข้ามาเนี่ยสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ เพราะเป็นบัญชีที่เป็นบัญชีของโรงเรียนที่รอรับบริจาคโดยเฉพาะนะคะ คือโรงเรียนนี้อยู่ในชุมชนนะคะ อยู่ท่ามกลางชุมชนแล้วก็ ช่วงนี้ มีข่าวเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เข้ามาทำร้ายเด็กในโรงเรียนหรือความไม่ปลอดภัยต่างๆนะคะทำให้คุณครูเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ก็เลยจะสร้างรั้วให้กับโรงเรียนนะคะ สามารถเข้าไปชมใน Facebook ได้นะ โรงเรียนนี้เขาจะมีความเคลื่อนไหว แล้วก็แจ้งข่าวตลอดเป็น Facebook ของโรงเรียนนะคะ จิ๊บก็ขึ้นไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจบริจาค คือบัญชีนี้บริจาคได้ตลอด จิ๊บขึ้นบัญชีไว้ให้แล้วนะคะ เป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ ถ้าใครอยากร่วมบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ รองผอ.บอกว่ารองผอ.สุภาพันธ์เนี่ยนะโทรมาคุยกันว่าจิ๊บต้องขออนุญาตว่าขอเผยแพร่นะ ขอเป็นสะพานบุญอะไรแบบนี้ท่านก็บอกว่า สามารถทำได้แล้วก็บัญชีเนี้ยท่านให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าบัญชีนี้สามารถที่จะมันจะลิงก์ตรงกับสรรพากรเลย คือทำบุญปั๊บเนี่ยใบเสร็จจะออกมาแล้วก็ส่งไปให้สรรพากรเลยจิ๊บไม่เข้าใจระบบเหมือนกันนะ แต่ว่าพอเข้าไปเนี่ยพอบริจาคเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเงินรายได้สถานศึกษาแบบนี้เลย ซึ่งลิงก์กับสรรพากรสามารถลดหย่อนภาษีได้เลยนะคะ โดยที่ตัวเราเองอาจจะแค่มาร์กเอาไว้ว่าเราทำบุญครั้งนี้แล้วก็ไปยื่นในระบบออนไลน์อีกทีหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการรับบริจาคอย่างถูกต้องแน่นอน ถ้าใครสนใจทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา บำรุงสถานการศึกษา บำรุงการศึกษาระดับโรงเรียนประถมที่อยู่ห่างไกล ความเจริญออกไปนะคะ ก็แนะนำโรงเรียนนี้ละกัน ก็เป็นสะพานบุญจิ๊บก็ได้ทำบุญกับโรงเรียนนี้ด้วย และถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกๆคนช่วยกันทำบุญเนาะ เพื่อให้โรงเรียนนี้คือรั้วโรงเรียนก็ไม่มีนะคะ ในวันที่ 23 เนี่ยมีนาเขาก็จะจัดผ้าป่าเพื่อที่จะเอาเงินไปสร้างรั้วโรงเรียน แต่ก่อนหน้านั้นทางโรงเรียนก็ได้พยายามทำแล้วได้ทำรั้วโรงเรียนส่วนหนึ่งแต่มันไม่จบ ไม่พอนะคะก็เลยเป็นผ้าป่าอีกนะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆของโรงเรียนที่จะบำรุงการศึกษาต่อไปก็เอาเป็นว่าขอเป็นสะพานบุญบอกช่องทางในการทำบุญสำหรับเดือนเมษายนนะคะเป็นคลิป12ราศีก็จะขออนุญาตนะคะให้ทุกคนนะคะถ้าใครสนใจนะคะร่วมบุญทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาในอดีตเนี่ยเรามักจะ ทำบุญด้วยการถวายเทียนพรรษาในตอนเข้าพรรษาเหตุผลเพราะว่าวัดเป็นแหล่งรวมของ การเรียนรู้ด้วยเมื่อก่อนเนี่ยวัดกับโรงเรียนคือที่เดียวกัน คือคนที่จะเรียนหนังสือก็คือไปเรียนธรรมะที่วัดแต่ปัจจุบันเนี่ยมันได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วด้วยการที่โรงเรียนต่างๆแยกออกมาจากวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนในประเทศไทยมักจะมีชื่อขึ้นต้นว่าวัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เมื่อก่อนเราอาจจะทำบุญชินกับการทำบุญกับวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือทำบุญกับโรงเรียนเพราะโรงเรียนได้แยกจากวัดมาแล้วการที่เราทำบุญเทียนพรรษาเนี่ยก็เพื่อที่จะ ทำนุบำรุงศาสนาหรือว่าพระส่งเสริม พระที่เรียนพุทธศาสนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการเรียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจที่อยากที่จะสนับสนุนน้องๆสนับสนุนโรงเรียนนะคะที่ไม่ได้มีงบประมาณมากนักเพราะว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยพวกเราก็สามารถที่จะเข้าไปง่ายๆเลยค่ะคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันของคุณเองในเรื่องของเงินแล้วก็โอนเข้าบัญชีให้น้องๆนะคะก็จะเป็นบัญชีกลางซึ่งถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามการเรียรายแน่นอนแล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้จิ๊บขออนุญาตเป็นสะพานบุญแล้วถ้าเห็นตรงไหนที่น่าสนใจก็จะเอามาแนะนำกันอีกสำหรับ12ราศีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเดือนเมษายนนะคะก็จะได้เห็นคลิปสะพานบุญนี้ทุกคลิปก่อนน่าจะดูดวงนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะขอบคุณมากๆที่ร่วมบุญสาธุด้วยที่มีโอกาสได้ร่วมบุญกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะราศีพิจิกวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพิจิกทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วคลิปนี้คลิปเดียวจบเกี่ยวกับความรักประจำเดือนเมษายนพ.ศ. 2567 นะคะเหมือนเดิมค่ะอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะแล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวขึ้นไว้ให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะคะอ่ะมาราศีพิจิกคะเดี๋ยวดูดวงให้กับคนโสดก่อนนะแล้วค่อยดูดวงให้กับคนมีคู่ในคลิปนี้คนโสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่า ความสัมพันธ์กับคนคุยในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างโสดแต่มีคนคุยนะยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันนะยังไม่ 100% นะอะไรประมาณนี้นะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าดูเหมือนว่าคุณจะได้มีโอกาสง้อกัน อย่างมากง้อกันไปง้อกันมาในเดือนนี้มีเรื่องให้ง้อง้อแล้วกลับไหม กลับ ทั้งที่อยากจะเลิกใจแทบขาด ประมาณนี้ยังไม่ใช่แฟนนะยังไม่ใช่แฟนเป็นคนคุยที่ใกล้เคียงคำว่าแฟนมาก อยากจะเลิกอยากจะยุติความสัมพันธ์อยากจะหยุดคุยอยากจะไม่วุ่นวายไม่ข้องเกี่ยวแล้วแต่ก็ยังง้อกันคืนดีกันเอาอกเอาใจกันอีกนะคะเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงอยากจะเลิก ไปเจอบางสิ่งบางอย่างไปเจอว่าเขาโกหกไปเจอว่าเขามีชู้ไปเจอว่าเขามีกิ๊กไปเจอว่าเขาหลอกลวงหรือไปเจอว่าเขาไม่ดีอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วแพ้ใจตัวเองอยากเลิกอยากไม่คุยอยากไม่สานความสัมพันธ์ต่อแต่สุดท้ายทนไม่ไหวมันคลั่งไคล้เขามากเหลือเกินประมาณนี้นะคะอาการประมาณนี้เรียกได้ว่าเหมือนคนรักๆเลิกๆในเดือนเมษายนรู้ทั้งรู้เขาไม่ดีแต่ก็ยังรักอะไรประมาณนี้หรือเขาอาจจะเห็นเขาอาจจะเจอ สิ่งที่เราเป็นอยู่มันอาจจะตรงกันข้ามได้นะไม่ใช่ว่าเขาทำกับเราอย่างเดียวนะเราอาจจะทำกับเขาอย่างนี้ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดือนนี้สำหรับราศีพิจิกค่ะรักๆเลิกๆแต่ตัดไม่ขาดไม่อยากสานความสัมพันธ์แต่ก็ต้องยังอยู่เพราะโหยหาเขาเหลือเกินตัดใจไม่ขาดจริงๆประมาณนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์สำหรับมีคนคุยคนโสดแบบมีคนคุยเป็นอาการแบบนี้เพื่อนๆ save ด่วนเลยนะ <laughs> เพื่อนๆเตรียมตัวเตรียมเหล้าเตรียมทุกอย่าง save เพื่อนเลยเดือนนี้หนักแน่นะคะอาการแบบนี้นะไม่เท่าที่ดูมายังไม่เคยเจอคนไหนที่อาการแบบนี้แล้วมันจะเกิดกับราศีพิจิกในเดือนเมษายนนะคะชาวส่องเพื่อนฝูงนะคะส่งไปให้เพื่อนฝูงดูแล้วบอกว่าเตรียมรอ save นะคะ <laughs> โอเค save เพื่อนกันนิดนึงนะคะมันจะเป็นช่วงๆแบบนี้เป็นเรื่องของดวงอย่าโทษเพื่อนนะคะโอเคมาดูกันต่อว่าแล้วคนโสดสนิทราศีพิจิกล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักคนโสดสนิทไม่มีคนคุยมีโอกาสจะเจอคนรักค่ะมีโอกาสจะเจอความรักมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรัก แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดในใจทำให้รู้สึกอะไรบางอย่างในใจเหมือนผีเสื้อมาวิ่งอยู่ในท้องไม่ค่อยสบายใจมีโอกาสได้คุยค่ะมีโอกาสเจรจากันดีมีโอกาสสานความสัมพันธ์แบบยาวๆแต่ยังไม่ถึงขนาดประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นเป็นประมาณนี้นะสำหรับคนโสดราศีพิจิกนะคะอ่ะก็ยังดีมีความรักเข้ามางั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาล่ะสานความสัมพันธ์เนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะคะว่า สำหรับ ราศีพิจิกคะคนที่เข้ามามีโอกาสที่จะเกิดในวันอาทิตย์ถ้าไม่ใช่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะแปลว่าเป็นคนที่สดใสน่ารักล่าเริงอยู่ด้วยแล้วทำให้รู้สึกอายุน้อยลง มีความสุขอะยิ้มได้แล้วก็ทำตัวเหมือนเด็กๆทำให้เรารู้สึกอายุน้อยลงกว่าความเป็นจริงประมาณนี้นะเขาหรือเธอคนนั้นสดใสเหลือเกินมีความสุขเหลือเกินแต่คุณก็แอบรู้สึกว่าเหมือนความรักครั้งนี้จะไปต่อไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่าเขาจะชอบเราหรอมันจะเป็นไปได้หรออารมณ์ประมาณนี้มันจะเข้ามาเรื่อยๆในเดือนนี้นะคะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงแค่ไหนแต่เขาก็ปากเสียด้วย ในความสัมพันธ์มันเป็นแบบจิกกัด อุ้ย จิกกัดกันพูดจากันแล้วแบบเอ๊ะมันมีนัยยะหรือเขาด่าเราหรือเปล่า <laughs> หรือว่าอะไรยังไงประมาณนี้นะคะอารมณ์มันประมาณนี้แต่ว่ามีเรื่องให้ปรับปรุงแก้ไขกันเรื่อยๆนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะเข้ากันได้ในบางอย่างมันมีฟีโรโมนบางอย่างที่ดึงดูดกันอยู่นะรู้สึกว่าน่าจะเข้ากันได้ในบางเรื่องมีการมองตากันแล้วรู้สึกรู้ใจในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักลึกๆประมาณนี้ประมาณนี้นะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อเอาเรียกว่ามันเหนือกว่าการโปรยเสน่ห์แล้วกันไอ้ไพ่9ถ้วยเนี่ยมันไม่ใช่การโปรยเสน่ห์แบบเล็กน้อยแต่มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอ่ะ ต้องเดินตามเขาไปต่อมันหยุดเดินตามเขาไม่ได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะงั้นมาดูต่อว่า แล้วไพ่จะแนะนำราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องของความรักไว้ว่าอย่างไรบ้างในเดือนเมษายนสำหรับคนโสดไพ่บอกแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับความรักเวลาที่ให้กันก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดคะ สมมุติว่าคุณเจอใครบางคนหรือว่ามีคนคุยหรือว่าเป็นคนโสดสนิทแม้คุณจะรู้สึกว่าถูกใจเขาหรือเธอคนนั้นคุณกลับพบว่าคุณรู้สึกเสียใจตรงที่ไม่ค่อยได้เจอกันไม่มีเวลาที่จะทำให้ได้จีบกันไม่มีเวลาที่จะได้คุยกันหรือได้แสดงความรู้สึกอะไรเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่ากฎระเบียบบางสิ่งบางอย่างไม่ค่อยเอื้อในการที่จะให้คุณสองคนมีโอกาสได้ศึกษากันเลยนะคะไอ้กฎระเบียบคำนี้มันมีได้หลายอย่างคือพ่อแม่ไม่ให้คบกันพ่อแม่ไม่ให้รักเวลาต่างๆครอบครัวหรือว่าอะไรต่างๆหรืออาจจะรวมไปถึงที่ เนื้อคู่ของเรายังมีแฟนอยู่ก็ถือว่าเป็นความอึดอัดในเรื่องของกฎระเบียบอยู่นะ มันเฮ้ยมันทำไม่ได้ว่ะอะไรประมาณนี้อารมณ์มันประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเศร้าๆรู้สึกหงุดหงิดอยู่ในใจในเรื่องพวกนี้นะมันจะวนอยู่ในใจของคุณแต่ไพ่บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีเองคุณอาจจะต้องทนความคิดถึงไปก่อนนะเดือนนี้สำหรับคนโสดราศีพิจิกค่ะ สำหรับราศีพิจิกที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณราศีพิจิกในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่ามีการง้อกันค่ะง้อกันก็ดีแล้วนะมีการง้อกันง้อหนักเลยเอาอกเอาใจ take care ดูแล มากๆ พยายามที่จะเป็นที่ปรึกษาคุยกันให้ดีอะไรประมาณนี้คือมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหรือว่าอาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ที่พยายามง้อกันง้อกัน การง้อกันมันก็ทำให้เกิดความหวานนะ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ไพ่สองถ้วย เพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันจะเกิดความหวานจากความรัก แต่อันนี้มันเกิดความหวานจากการง้อ แล้วก็พยายามที่จะเอาอกเอาใจ take care ดูแลกัน ให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการที่ทะเลาะกันบ่อยๆ เล็กๆน้อยๆ เรื่องเล็กน้อยมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์เป็นแบบว่าก็รู้แหละว่ารัก แต่ว่าบางครั้งก็รู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ทำไมไม่บอกให้หมดอะไรประมาณเนี้ยมีแอบเคืองเหมือนแบบเอ๊ะวันนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยทำไมไม่บอกนะ แปลกๆอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ความรักโดยรวมดี แต่จะมีเอ๊ะอยู่นิดนึงว่าเอ๊ะ มันมีอะไรอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของความรู้สึกค่ะว่า คู่ของราศีพิจิกเนี่ยคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีพิจิกเองก็เป็นได้ด้วยนะคะไพ่บอกว่า คู่ของราศีพิจิกอะรู้สึกว่าสนใจเรื่องงานมากๆเลย ช่วงนี้เรื่องความรักเอาไว้ที่หลังเอาเรื่องงานก่อนไม่รู้เป็นอะไรไฟขึ้นมา สนใจเรื่องความรักขึ้นมามากๆเพราะว่ารู้สึกว่าความรักมันมีความสุขอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องความรักมาก รู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามและมีความสุขมากมากๆก็เลยรู้สึกว่าไปโฟกัสเรื่องงานต่อ เพราะความรัก มันลงตัวแล้วเขารู้สึกแบบนี้ เขาอาจจะรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับความรักอยู่บ้างในเรื่องของการที่คนรักเฉยชาใส่เขา หรือว่าอาจจะรู้สึกน้อยใจอยู่บ้างในความนิ่งเฉยของคนรักนี่คือความรู้สึกของเขานะ จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าความรักมัน perfect ละ อยากจะไปสนใจเรื่องงานแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีบางส่วนที่ความรักรู้สึกทำตัวแปลกๆให้เฉยให้นิ่งเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแค่ความรู้สึกของคู่ของราศีพิจิกนะคะะมาดูกันต่อว่าแล้วราศีพิจิกเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนนะมันเฉพาะช่วงเดือนเมษายนเท่านั้นนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคู่ของราศีพิจิกเองราศีพิจิกเองรู้สึกว่าคนรักเนี่ยคือคนที่ใช่ที่สุดถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่เป็นคนที่เป็นที่หนึ่งเป็นคนที่หนึ่งของเขาเลย ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเป็นผู้ชายเบอร์หนึ่งเช่นเดียวกัน คือเป็นสามีภรรยาที่ดีที่สุดไม่คิดจะมีคนอื่นแล้วอารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าราศีพิจิกเองรู้สึกว่าตัวเองขาดความรัก รู้สึกหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าก็ไม่อยากจะพูดออกไป รู้สึกว่าถึงแม้ตัวเองจะขาดความรักหรืออะไรด้วยความที่รักเขามากก็เลยง้ออย่างเดียวค่ะ ราศีพิจิกรู้สึกต้องการการง้อและต้องการที่จะถูกง้อด้วย แล้วก็รู้สึกอึดอัด เกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆซึ่งกฎระเบียบอันนี้เป็นไปได้ทั้งพ่อแม่พี่น้องหรือคนรอบตัวสร้างกฎระเบียบขึ้นมาหรือคนรักเองสร้างกฎระเบียบขึ้นมาอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องประเพณีอึดอัดเกี่ยวกับระเบียบครอบครัวอะไรแบบนี้เป็นไปได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีพิจิกรู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ซึ่งไม่รู้ว่าแต่ละคนนะอึดอัดไม่เหมือนกันนะคะว่าอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ราศีพิจิกมีความอึดอัดอยู่บ้างนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีพิจิกที่มีคู่แล้วเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนไพ่บอกแบบนี้ว่า สำหรับราศีพิจิกนะไพ่บอกว่า มันเป็นเรื่องของบุคคลที่3ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจบุคคลที่3ในที่นี้เป็นไปได้พ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาเพื่อนฝูงเป็นไปได้หมดเลยเป็นเดือนแห่งการพบครอบครัวด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของบุคคลอื่นเซนซิทีฟมากในเดือนเมษายนสำหรับราศีพิจิกเกี่ยวกับความรักสำหรับคนมีคู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกน้อยใจเสียใจเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ๆขึ้นมาเอาเป็นว่าราศีพิจิกคะสิ่งที่คุณต้องทำคือ พูดจาดีๆแล้วก็ ให้สานต่อความสัมพันธ์แบบยาวๆทำยังไงก็ได้ให้สถานการณ์มันกลายเป็นเปลี่ยนให้เป็นเรื่องดีๆให้ได้แล้วก็ไปกันต่อประมาณนี้นะไพ่แนะนำอย่างนี้ไพ่เตือนเลยว่ายังไงมันก็เกิดเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลอื่นที่ทำให้เราทั้งคู่รู้สึกเสียใจน้อยใจ กันแต่ว่าช่างมันแล้วก็เดินต่อไปเลยอย่างนี้นะคะไพ่บอกแบบนี้นะคะเรื่องของมือที่3ไม่แน่ใจนะอาจจะไม่มีนะเพราะว่า ไพ่เรื่องมือที่3ไม่ขึ้นเลยนะ ก็ลองดูนะคะว่าแต่ละครอบครัวแต่ละคู่ มันไม่เหมือนกันอันนี้มันเป็นภาพรวมนะเจาะลงไปลึกๆไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเจออะไรขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะขอให้มีความสุขในเดือนแห่งครอบครัวค่ะ